สวัสดีครับผมต้นนะครับอยู่กับผมที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรี ศูนย์จำหน่ายรถยูสคาร์คัดเกรด A สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 25 นะครับ วันหยุดพักผ่อนของใครหลาย ๆ คนช่วงนี้นะฮะโควิดมานะครับ ก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะฮะวันนี้ก็มีรถสวย ๆ มานำเสนออีกเช่นเคย เป็นรถเข้าใหม่นะฮะกระบะหน้าหล่อเจ้า Toyota Hilux Revo 2.4 TRD ปี 2017 คันนี้เป็นตัว 4 ประตูยกสูง เป็นตัว TRD นะครับ ต้องบอกก่อนว่าเปิดตัวนะครับ ราคาเปิดตัวป้ายแดงของคันนี้นะฮะช่วงปี 17 ราคาอยู่ที่ 940,000 บาทสำหรับรุ่นนี้นะครับ วันนี้นะครับเจ้าค่าตัวของคันนี้นะครับ อยู่ที่เพชรยนต์เรียบร้อยแล้ว ไมล์ใช้งานอยู่ที่ 110,000 กว่าโลนะครับ ราคาอยู่ที่ 599,000 บาทเท่านั้น ราคาว้าวมากนะฮะจาก 940,000 เหลือ 599,000 นะฮะเป็นตัว TRD เดิมๆ แท้ๆ จากศูนย์ Toyota เลย คันนี้เป็นสีดำนะฮะมาพร้อมชุดแต่ง TRD ทั้งคันนะเป็น Limited Edition ที่แต่งมาจากศูนย์โดยตรงเลย รถเดิมสีเดิมจากโรงงานนะครับไร้อุบัติเหตุ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของคันนี้กันนะฮะเริ่มต้นที่ด้านหน้ากันเลยนะฮะจะเห็นได้ว่าด้านหน้าของเขานี่ก็มาพร้อมชุดแต่ง TRD เลยนะครับ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light LED ให้ด้วยนะที่ไฟสปอตไลท์ตรงนี้นะครับ มาพร้อมสเกิร์ตหน้า TRD เดิมๆจากศูนย์เลย ต้องบอกว่าคันนี้นะฮะรถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างเลย จับมารีวิวให้ก่อนนะครับ ราคาพิเศษนะครับ 599 นะครับ 599,000 จากราคาเดิมนะฮะป้ายแดง 940,000 ไมล์วิ่ง 110,000นะครับคันนี้ใครจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ ช้าไม่ทันแน่นอนนะครับ ราคาว้าวมากนะครับ สีดำด้วยหล่อๆเลยนะฮะพร้อมชุดแต่ง TRD เดิมแท้จากศูนย์โตโยต้านะครับ มาพร้อม แม็ก TRD ขอบ 17 นิ้วนะครับ นี่นะครับ มาพร้อม แม็ก TRD ขอบ 17 นิ้ว และได้ยางปี 2020 ทั้ง 4 เส้นนะครับ เป็นยาง Bridgestone นะครับ ราคา 599,000 บาทนะครับ ราคาไม่ถึง 600,000 จากราคา 940,000 นะครับ คันนี้คุ้มมากๆเลยนะครับ กระจกด้านข้างนะครับ พับเก็บปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวให้ที่กระจกด้านข้างเรียบร้อย ตัวกาบบันไดข้างก็เป็นสีดำนะครับกาบบันไดข้างเป็นสีดำตัวรถเป็นสีดำนะครับ มือจับโครเมียมครบเลยนะครับ ภายใน Limited Edition แน่นอนนะฮะภายในของเขานะฮะก็มาพร้อมดำแดงนะฮะสไตล์ TRD Sportivo เลย คอนโซลด้านหน้านะฮะมี Kevlar คาร์บอนมาให้นะฮะมีแถบแดงคาดด้วย แล้วก็ตัวเบาะนะเป็นเบาะ TRD แท้จากโรงงานเหมือนกันนะฮะมีตัวปั๊มที่เป็นตัวนูน TRD แล้วก็เป็นเบาะหนัง เดินตะเข็บด้ายสีแดงนะครับ แล้วก็ตัวสาย belt หรือว่าสายเข็มขัดนิรภัยนะเป็นสีแดง แบบนี้นะฮะอันนี้คือ Limited Edition จากศูนย์ Toyota นะคือตัว TRD นะฮะ ถุงหุ้มเกียร์นะครับเป็นหนังเดินตะเข็บด้ายสีแดงเหมือนกันแล้วก็หัวเกียร์มีแถบคาดสีแดง นะครับ วิทยุ FM นะฮะ DVD นะครับกล้องมองหลังครบนะครับเป็นเครื่องเสียงจากศูนย์ Toyota แท้เลย นะครับพวงมาลัย multifunction คันนี้เป็นเกียร์ manual นะครับ6 speed เป็นตัว TRD ปี 2017 เป็นกระบะ4ประตูยกสูง แล้วก็ตัวแผงประตูก็จะมีตัวแต่ง Kevlar คาร์บอนมาให้เรียบร้อย นี่นะครับรถเดิมๆนะครับก่อนปรับสภาพนะครับรถเดิมๆก่อนปรับสภาพ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยด้วยซ้ำไปสำหรับคันนี้นะฮะ4ประตู TRD นะครับเป็นรถที่น่าใช้แล้วก็ตัว กันสาดของเขาก็เป็น TRD จากศูนย์เหมือนกัน อันนี้คือจากศูนย์อะไหล่ทุกชิ้นคือจากศูนย์ Toyota เลยเป็น TRD แท้นะครับ เบาะผู้โดยสารด้านหลังนะฮะก็เป็น ดำเดินด้ายแดงเหมือนกันนะฮะ นี่นะครับสาย belt ก็เป็น belt สีแดงนะครับ ถ้าใครชอบความสปอร์ตนะฮะความลงตัวที่เป็นตัว TRD ของ Toyota คันนี้ไม่ควรพลาดเลยกับราคาพิเศษนะฮะ 599,000 บาทเท่านั้น จากราคาเปิดตัวนะครับ 940,000 วันนี้ขายแค่ 599,000 เลขไมล์ใช้งานอยู่ที่ 110,000 กว่าโลนะครับปี 2017 นะฮะมาพร้อมความหล่อ แม็ก TRD ขอบ 17 นิ้วแล้วก็ชุดแต่ง TRD แท้ทั้งคันจากศูนย์เลยนะครับ นี่ครับด้านหลังก็มาพร้อมสติ๊กเกอร์ TRD นะฮะ แปะมาให้เรียบร้อยแล้วก็ตัว roll bar ก็เป็นตัว roll bar พิเศษเฉพาะรุ่นของเขา นะเป็น TRD แท้นี่นะครับตัว roll bar ก็สวยเลย นี่ครับรุ่นนี้คือความสปอร์ตนะลงตัวมากๆเลยสำหรับ Revo คันนี้นะครับ ถ้าใครกำลังหากระบะ 4 ประตูนะฮะและอยากได้ตัว TRD Limited Edition นะและเป็นเกียร์ธรรมดาด้วยขับสนุก นะครับคันนี้เหมาะเลยราคาสุดพิเศษนะฮะ 599,000 เท่านั้นนะครับจากราคาเปิดตัวป้ายแดงอยู่ที่ 940,000 นะครับเลขไมล์ใช้งานอยู่ที่ 110,000 TRD แท้ทั้งคันจากศูนย์ Toyota นะครับผมนี่นะครับกันชนท้ายก็เป็น TRD เหมือนกัน สวยงามนะครับสีดำแดง นะลงตัวด้านหลังก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ ไฟเบรกดวงที่3นะครับโลโก้ต่างๆอยู่ครบเลยนะวันนี้วันอาทิตย์ที่ 25 เมษายนผมทำรีวิวคันนี้เปิดตัว ให้กลุ่มลูกค้าที่สนใจกระบะ4ประตู TRD นะครับเกียร์ธรรมดาปี 17 นะครับถ้าใครสนใจ add ไลน์รีบโอนจองล็อกรถไว้ก่อนนะครับถ้าช้าไม่ทันแน่นอนรถเพิ่งเข้ามาใหม่ นะครับยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็ให้เห็นสภาพเดิมๆสดๆกันเลยนะฮะรถไร้อุบัติเหตุนะครับหัวน็อตไม่ขยับ นะฮะสีเดิมโรงงานนะครับแต่ง TRD ครบเลย ราคา 599,000 บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้และได้ยางปีใหม่ ปี 2020 ทั้ง 4 เส้นด้วยลูกค้าได้ไปไม่ต้องไปเปลี่ยนยาง นะใช้งานได้ยาวๆ เลขไมล์อยู่ที่ 110,000 กว่าโลนะครับ คันนี้ 2.4 นะครับ 2.4 ขับ 2 เป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะฮะเป็นตัว TRD Sportivo 4 ประตู Prerunner ยกสูงนะฮะ ได้อารมณ์แบบสปอร์ตสปอร์ต TRD เลยนะฮะ กระจกขึ้นลงทั้ง 4 บานเป็นแบบไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะฮะกระจกด้านข้างพับเก็บปรับด้วยระบบไฟฟ้านะฮะ นี่ฮะแผงประตูก็สวยงามนะฮะมี Kevlar คาร์บอนให้นะมีการบุหนังเดินตะเข็บด้ายสีแดง นะฮะได้อารมณ์การขับขี่ที่สปอร์ตลงตัว นะครับคันนี้ นี่นะครับเป็น TRD แท้ทั้งชุดเลย แล้วตัวเบาะก็จะมีปั๊มตัว TRD อันนี้คือลิขสิทธิ์จาก Toyota เลยนะครับผม พวงมาลัยนะฮะเป็นหุ้มหนัง เดินด้ายแดงนะครับแล้วก็มี Airbag ถุงลมนิรภัยครบเลยระบบเบรก ABS ครบนะครับผมแล้วก็หน้าจอ DVD กล้องมองหลัง นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครบครัน นะครับ ตัวนี้สวยงามน่าใช้นะฮะ สวยงามน่าใช้มากนะฮะตัว scuff plate กันรอยมีให้นะฮะ สวยงามน่าใช้มากนะครับคันนี้ใครได้เป็นเจ้าของรับรองคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะฮะ ราคาพิเศษนะครับ 599,000 บาทเท่านั้นสำหรับเจ้า TRD คันนี้ตัว scuff plate มีให้ทั้ง 4 บานเลยนะฮะขึ้นลง ต้องบอกเลยว่าชุดแต่งของเขาเนี่ยมาจากศูนย์แท้โดยตรงเลยนะฮะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มเติมนะก็แต่งหล่อๆมาให้อยู่แล้วสำหรับตัวนี้นะฮะ เบาะผู้โดยสารด้านหลังก็เป็น TRD นะฮะมีการเดินตะเข็บด้ายสีแดงนะฮะแล้วก็มี belt นะฮะ ทั้ง 4 เส้นที่เป็นสีแดงครบเลย นะฮะ พนักพิงนะฮะมี ที่วางแก้วให้ด้วยนะครับด้านหลังนั่งสบายนะฮะ เป็นกระบะยกสูง 4 ประตูนะที่น่าใช้งานมากๆแล้วก็ได้ตัว TRD ด้วยนะครับเป็นตัวพิเศษ Limited Edition นะฮะคันนี้ปี 2017 เครื่องยนต์ 2.4 นะครับผมปี 17 เครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ธรรมดานะครับ150 แรงม้า นะฮะมาพร้อมชุดแต่ง TRD หล่อๆทั้งคัน ราคาพิเศษ 599,000 บาทเท่านั้น นะครับจากราคาป้ายแดงนี่ 940,000 นะฮะเราขายเพียง 599,000 เลขไมล์ 110,000 เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันไปสตาร์ทรถกันดูนะฮะว่าหน้าปัดเรือนไมล์นะเครื่องเสียงแอร์เย็นไหมตามมาเลยครับผม นี่นะครับเราสตาร์ทรถเรียบร้อยนะครับผมหน้าปัดเรือนไมล์นะฮะหน้าจอ ต่างๆโชว์ครบเลยนะครับเลขไมล์คันนี้ก็ใช้งานอยู่ที่ 111,652 กิโลเมตรนะครับผมรถเลขไมล์เดิมๆนะฮะ ส่วนตรงนี้นะฮะ ก็เป็นจอหน้าจอ DVD นะครับเป็นระบบเสียง Dolby Digital นะฮะ DVD จากศูนย์ Toyota เลย เครื่องเล่นเป็นของ Toyota จากศูนย์แท้เลย นะฮะเสียงดังฟังเพราะปรับเสียงที่พวงมาลัยได้
คำนี้
นี่นะฮะ
อยากบอกอีกทีว่ายังมีเรา
นี่นะฮะเสียงดังฟังเพราะนะครับผม
ยังมีสองเรา เพียงแต่บางคราวเหมือนไม่เต็มที
สวยมากๆเลยคันนี้นะฮะ รถก่อนปรับสภาพนะฮะเบาเสียงหน่อยนะฮะ
่
รถก่อนปรับสภาพนะครับก็สวยๆเลยนะฮะใช้งานเดิมๆ นะคอนโซลสวยนะครับผม มีการสลับลวดลายเป็น Kevlar คาร์บอนแล้วก็มีการเดิน นะฮะ สีแดงนะฮะมีแถบคาดสีแดงสวยงาม ก็บ่งบอกถึงความเป็น TRD นั่นคือความสปอร์ตนะฮะดำแดง นะการขับขี่ก็เลือกการขับขี่ได้2แบบนะฮะจะ Eco หรือว่า Power ก็ได้ นะครับ ดูเพดานนะฮะสะอาดสะอ้านดีนะฮะ ตัวไฟส่องเก๋งนะครับติดหมดนะที่ใส่แว่นตาครบ นะครับด้านหลัง นะฮะ เบาะ ด้านหลังก็นั่งสบายนะฮะ เป็นกระบะ4ประตูยกสูงนะฮะวิสัยทัศน์การขับขี่ดี นะฮะลุยได้นะฮะลุยได้หล่อได้แบบเท่ๆครับ นะฮะมาพร้อมชุดแต่ง TRD นะครับหล่อเท่เลยคันนี้ลูกค้าได้ไปก็ใช้งานได้ปกติไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเติมนะฮะเพราะเป็นตัวชุดแต่งแท้จากศูนย์ Toyota ให้อยู่แล้วทุกชิ้นเลยนะครับเป็น TRD แล้วก็ได้ยางใหม่ทั้ง4เส้นเลยปี 2020 นะฮะดอกยางยัง ใช้งานได้อีกหลายปี นะครับคันนี้เดี๋ยวเราจะปรับสภาพทำสปา ภายในภายนอกให้ใหม่ นะฮะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเช็คระบบทุกอย่างให้ครบก่อนส่งมอบนะอันนี้คือรถเดิมๆก่อนปรับสภาพที่ผมเอามารีวิวรถเข้าใหม่ให้กับลูกค้าที่กำลังสนใจกระบะ4ประตูหน้าหล่อแต่ง TRD ในราคาสุดพิเศษย้ำนะฮะราคาวันนี้เราขายเพียงแค่ 599,000 บาทราคาไม่ถึง 600,000 นะฮะจากป้ายแดงใน 940,000 นะครับรุ่นนี้นะครับ ลูกค้าคุ้มค่าแน่นอนเลขไมล์แสนนิดๆนะฮะ110,000 กว่าโลไมล์เดิม นะครับรายละเอียดรถสีเดิมโรงงานนะครับ สวยๆแบบนี้อยู่ที่เพชรยนต์เรียบร้อยแล้วมีเข้ามาเพียง1คันเท่านั้นสำหรับตัว RevoTRD Sportivo นะปี 2017 สีดำคันนี้ตรงสเปคใครรีบแอดไลน์แล้วก็โอนจองมาด่วนๆเลยนะครับถ้าคุณช้าคุณไม่ทันแน่นอน นะเพราะว่าผมการันตีว่ารถที่เรารีวิวทุกคันนะครับสวยคัดเกรด A เพราะฉะนั้นนะฮะรถมาไวไปไวนะครับการันตีเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของเครื่องยนต์กันครับตามมาเลยครับ เอาละครับมาชมรายละเอียดเครื่องยนต์ของเจ้า TRD Sportivo กระบะหน้าหล่อคันนี้นะฮะก่อนปรับสภาพนะฮะ ต้องบอกเลยว่าเครื่องเนี่ยสะอาดนะฮะใหม่ หัวน็อตไม่ขยับนะฮะรายละเอียดรถเดิม นะคานหน้าเดิมๆนะฮะ นี่นะครับคานหน้าเดิมๆจะเห็นได้ว่าตัวคานหน้าเนี่ยมันจะมีรอยตรงนี้นะครับอันนี้คือคานเดิมให้ลูกค้ามั่นใจแล้วว่านี่คือคานเดิมนะฮะรอยตรงนี้จะเกิดจากตรงยางนะฮะที่ค้ำตรงนี้นะทำให้สีรถเป็นรอยตรงนี้มีทุกคันนะครับผมอันนี้คือคานเดิมฝากระโปรงเดิมนะถ้ารอยตรงนี้หายไปแสดงว่าคานหน้ามีการเก็บสีใหม่นะครับผมไม่เดิมนี่บ่งบอกถึงความเดิมความสดของรถคันนี้นะหัวน็อตไม่มีขยับนะฮะหัวน็อตไม่มีขยับนะฮะหม้อพักต่างๆเม็ดอาร์คมาร์คสีโรงงานอยู่ครบ นะฮะเครื่องสะอาดฝากระโปรงเดิม นะครับสติกเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบ นะครับตัวเพจนะฮะ ตัวเพจนะดอกรีเวทเพจนะเพจไม่มีงัดแงะนะครับผม ตัวอักษรคมชัดนะครับผม สติกเกอร์มอกต่างๆอยู่ครบนะฮะแบตเตอรี่ใช้งานได้ปกตินะฮะหม้อพักต่างๆระบบต่างๆสมบูรณ์นะครับรถสวยเดิม นะครับยังไม่ได้ทำสปานะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยจริงๆนะฮะแล้วก็มีเข้ามาไม่บ่อยนักสำหรับตัว TRD Sportivo ที่แต่งมาครบแบบนี้แล้วก็สภาพเดิมๆสีเดิมโรงงานทั้งคัน นะครับแล้วก็ชุดแต่ง TRD จากศูนย์ Toyota แท้ ทุกคันทุกจุดเลยทั้งคันเลยนะฮะผม นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กสเกิร์ตหน้าหลังนะฮะภายในเบาะนะครับหน้าจอนะครับ roll bar ทุกอย่างครับผมคันนี้ถ้าลูกค้าออกป้ายแดงก็ 940,000 มีแน่นอนนะฮะ 900,000 ขึ้นมีแน่นอนวันนี้เราขายเพียงแค่ 599,000 บาทนะหายไป 300,000 กว่านะครับลูกค้าคุ้มแน่นอนกับเลขไมล์ที่ 110,000 กว่าๆนะครับรถเดิมๆแบบนี้สวยๆแบบนี้มาไวไปไวฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้รถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นี้กระบะหน้าหล่อวันนี้วันอาทิตย์ที่ 25 เมษายนเวลาประมาณเที่ยงตรงนะฮะผมทำรีวิวอัปเดตให้กับลูกค้าได้ชมกันใครสนใจคันนี้ต้องรีบเลยช้าไม่ทันแน่นอนนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนจองรถเพียง 5,000 บาทแล้วเตรียมเอกสารจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับคุณจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์จะเป็นต่างจังหวัดกรุงเทพและปริมณฑลไม่ต้องกังวลนะครับเตรียมเอกสารไว้รอจะมีเจ้าที่บริการถึงที่เลยเรามีธนาคารชั้นนำรองรับทุกธนาคารนะครับผม นะฮะเอกสารที่ใช้นะครับบัตรประชาชนสำเนา4ชุดสำเนาทะเบียนบ้าน4ชุด statement ย้อนหลัง6เดือนสลิปเงินเดือนย้อนหลัง6เดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับ เตรียมไว้รอเลยนะครับคันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับเบอร์โทรนะครับ095 056 6926 หรือสามารถ add ไลน์ที่ลิงก์ไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมทิ้ง ID ลิงก์ไลน์ไว้ให้นะครับสามารถกดเพิ่มเพื่อนได้เลยแล้วก็ add ไลน์สอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนมีแค่คันเดียวนะครับทะเบียนนี้6กไก่สศาลานะครับ4951กรุงเทพนะครับรถใช้งานน้อยๆสภาพเดิมๆป้ายแดงราคาหายไป 300,000 กว่านะครับ TRD คันนี้สวยจริงๆจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนสวัสดีครับ